ว่าเสรีนะคะและสันติเนี่ยมีอยู่ตอนนี้บ้านอยู่ใกล้กัน ดังรูปนะคะแสดงในแผนผังด้วยจุด A และจุด B นะคะตามลำดับทั้งสองคนเนี่ยนะคะตกลงกันว่าจะช่วยกันขุดบ่อน้ำในตำแหน่งที่อยู่ห่างจากบ้านทั้งสองหลังเป็นระยะทางเท่ากัน นะคะและอยู่ใกล้บ้านที่สุดนะคะเราควรขุดบ่อน้ำนะคะที่ตำแหน่งใด จงเขียนตำแหน่งของบ่อน้ำแล้วก็แผนผังและหาระยะห่างจากบ้าน ของเสรีถึงบ่อน้ำนะคะว่าห่างกันกี่เมตร โอเคนะคะทีนี้ อันนี้คือบ้านของเสรีนะ อันนี้คือบ้านของเสรีนะคะแล้วก็ขวามือคือบ้านของสันตินะคะเขาบอกไปแล้วนะคะทีนี้เขาบอกว่าอยากที่จะ สร้างบ่อน้ำนะคะให้ อยู่ห่างจากบ้านของทั้งสองหลังเนี่ยเป็นระยะทางเท่ากันและอยู่ใกล้ที่สุดนะคะ มันก็คือการหาจุดกึ่งกลางระหว่างสองบ้านนี้ระหว่างบ้านของเสรีกับบ้านของสันติ หาจุดกึ่งกลางออกมาแล้ว ก็ช่วยกันขุดบ่อออกมานะคะแต่ว่าจุดกึ่งกลางเนี่ยเราต้องหาได้ด้วยการใช้วงเวียนนะคะเราก็หาได้ด้วยการใช้วงเวียน หนึ่งคือหนูก็ลากเลยนะคะใช้ไม้บรรทัดนะใช้สันตรงนะคะในการลาก ลาก A ไปหา B ก่อนนะคะลากก่อน จื้อนะคะลากมานะคะ อันนี้คือระยะทางจากบ้านสองหลังนี้นะทีนี้เราก็ต้องหาจุดกึ่งกลางนะคะว่า เขาสมควรที่จะขุดบ่อตรงไหนนะคะนั่นก็คือใช้วิธีการเดิมนะคะนักเรียนก็แค่กางวงเวียนนะคะกางวงเวียนเกินครึ่งของส่วนของเส้นตรง AB นะคะเกินครึ่งเสร็จแล้วนักเรียนก็ใช้ A และใช้ B นะคะ ใช้ A และใช้ B ลากส่วนโค้งนะคะตัดกันนะคะ จากนั้นนักเรียนก็จะเห็นจุดตัดนะคะซึ่งจุดตัดนี้ เราก็ลากหากันซูบนะคะลากจุดตัดนี้หากันนะคะ เราก็จะได้จุดกึ่งกลางออกมานะคะจริงๆมันต้องกึ่งกลางเนาะ เพราะว่าเราใช้วงเวียนมันต้องกึ่งกลางอยู่แล้วนะคะจุดกึ่งกลางตรงนี้แหละคือจุดที่สร้างบ่อนะคะสร้างบ่อน้ำ นะจุดสร้างบ่อน้ำนะคะ สร้างเลยนะคะสร้างเลย ทีนี้เขาบอกว่าให้หาระยะห่าง จากบ้านเนี่ยนะคะ ถึงบ่อน้ำด้วยนะว่าห่างกันกี่เมตรนะคะบ้านของเสรีห่างจากบ่อน้ำกี่เมตร รู้ได้ไงว่ากี่เมตรนะคะเขามีมาตราส่วนมาให้นะคะ มาตราส่วนเขาบอกว่า1ต่อ500นักเรียนคิดว่ามันหมายถึงอะไรคะ1ต่อ500เนี่ย
1 เซนติเมตร
1เซนติเมตรต่ออะไรคะ
ต่อ
ต่อ500เซนติเมตรถูกไหมคะอ่ะ 1เซนติเมตรทำไมถึงรู้ว่า1เซนติเมตรมันเป็น1เมตร1อะไรได้ไหมได้นะคะจริงๆถ้าเขาไม่เขียนหน่วยมาให้นะคะแปลว่าเราต้องดู ความเหมาะสมนะคะของรูปที่เราวาดรูปที่เราวาดเนี่ยนะคะมันวัดเนี่ยมันวัดเป็นเมตรไม่ได้หรอกเพราะว่ากระดาษมันเล็กนิดเดียวเพราะฉะนั้นมันควรจะวัดเป็นเซนนะคะถ้า1เซน เท่ากับ500ก็หมายถึง1เซนนะคะ1เซนก็ต้องเท่ากับ500เซนนะคะเราจะใช้หน่วยเดียวกันเพราะเขาไม่ได้กำหนดมาให้เพราะฉะนั้นมันต้องใช้หน่วยเดียวกัน นะคะหนูก็วัดเลยว่าอันนี้ใช้ไม้บรรทัดวัดได้เลยนะคะเพราะว่าวงเวียนไม่สามารถวัดได้นะคะ อันนี้วัดเซนได้เลยนะคะว่าจาก A จนถึงบ่อน้ำเนี่ยนะคะมันคือกี่เซนแล้วหนูก็คูณด้วย500เข้าไปนะคะก็จะรู้ว่ามันคือกี่เมตรนะคะ อ่ะวัดขนาดหรือยัง อ่ะเดี๋ยวไปสร้างให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้คือระยะห่างระหว่างบ้าน เสรีนะคะ บ้านเสรีกับบ้านสันติ กลางวงเวียนนะคะเกินครึ่งเกินครึ่งนะคะเกินครึ่ง จากนั้นใช้ จุด A และจุด B นะคะก็คือบ้านของเสรีกับบ้านของสันตินะคะลากส่วนโค้งตัดกัน กลางเท่ากันด้วยนะถ้ากลางไม่เท่ากันมันจะไม่ครึ่งนะคะ ลากส่วนโค้งตัดกันนะคะ ลากส่วนโค้งตัดกันนะคะเราตรงนี้เราไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้เพราะว่าเราไม่ต้องอธิบายอะไรนะคะ จุดตัดนี้นะคะเราก็ลากจุดตัดนี้หากันนะคะ ลากจุดตัดนี้หากันพอลากจุดตัดปุ๊บนะคะเราก็จะได้ว่า จุดตรงนี้นะจุดตรงกลางนี้นะคือจุดที่เรา สร้างนะคะสร้างบ่อน้ำนั่นเองนะคะ จุดที่เราสร้าง ทีนี้เราวัดขนาดเซนค่ะวัดว่าจากบ้านเสรีไปจนถึงสร้างบ่อน้ำเนี่ยเท่าไหร่นะคะจริงๆนักเรียนวัดไอ้ตรงสันติไปหาบ่อน้ำก็ได้เพราะมันจะต้องระยะทางเท่ากัน วัดได้ระยะทางเท่าไหร่คะ4 เซนติเมตรใช่ไหม ใช่ไหมลูก เท่าไหร่ลูกกี่เซนติเมตร เท่าไหร่นะ
ได้4 เซนติเมตรค่ะ
ได้4เซนติเมตรนะคะถ้าได้4เซนติเมตรนะคะ4เซนติเมตรเราก็เอามาคูณกับ500เซนติเมตรนะคะเราจะได้เท่าไหร่คะ4คูณ500
2,000 เมตร
2,000เซนติเมตรนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ถามเป็นเซนเขาถามเป็นเมตรเพราะฉะนั้น 2,000 เซนติเมตรมันคือกี่เมตรคะ
20 เมตรค่ะ
มันคือ เราก็หารด้วย100ไปเลยนะคะหารด้วย100ก็จะได้ว่ามันคือ20เมตรนั่นเองนะคะจากอันนี้คือระยะทางจริงนะคะแต่ระยะทางในการวาดรูปของเรามันก็ประมาณ4เซนนะคะแต่ว่าระยะทางจริงมันก็คือประมาณ20เมตรนั่นเองนะคะจากบ้านของเสรีไปยังบ่อน้ำนะคะและจากบ้านของสันติไปยังบ่อน้ำนะคะก็มีระยะทางเท่ากันนะถ้าใครมีระยะทางไม่เท่ากันเนี่ยแปลว่านักเรียนเนี่ย ลากวงเวียนผิดนะคะสร้างผิดนะคะ